นี่นะครับคือเจ้าตัว Heipi นะครับ ดับเบิลยู ยี่สิบแปด เอช เอ่อ ยี่สิบแปด เอส นะครับ ซึ่งตัวนี้ข้อดีคือเป็นคาร์บอนไฟเบอร์น้ำหนักแค่ หนึ่งจุดสามห้า กิโลกรัม แล้วก็ความสูงนะครับได้สูงสุดถ้ายืด center column ได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตร นี่ใช้งานง่ายนะครับ ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บนะครับ แต่ถ้าไม่กาง center column อ่ะมันจะได้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซน ซึ่งก็เพียงพอนะครับต่อการใช้งานลักษณะปกตินั่นแหละ เออ แล้วก็ขาตัวนี้มันจะเป็นขาสี่ท่อน เพื่อที่จะให้เรานะครับสามารถเก็บนะครับ แล้วก็พกพาได้ง่ายนะครับ สะดวกสบายนั่นเอง สิ่งที่มันเจ๋งมากๆผมให้ดูต่อเนาะ ก็คือตัวนี้มันจะมีขาตั้งทั้งหมดสองอันในตัวเดียว นี่ครับ เราหมุนตรงนี้ใช่ป่ะ แล้วก็เราสามารถเอาขาตั้งยืดมาได้อีกอันหนึ่งนี่แบบนี้เลย ที่สำคัญหัวตัวนี้นะครับ เมื่อเราหมุน unlock นะ เราเพจออกนะครับ ตรงนี้สามารถดึงขึ้นได้ เป็นที่ยึด เอ่อ เป็นที่ขาตั้งโทรศัพท์อีกอันหนึ่ง ซึ่งมันเจ๋งมากๆเลยเว้ย เออ ตัวเนี้ยนะครับ ไปลองดูกันได้สำหรับเจ้าตัวขาตั้ง Heipi ครับ